แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 7 นะคะ พฤศจิกายน 2564 ซึ่งตรงกับวัน อาทิตย์สีแดงๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็คิดว่าพี่น้องนะคะในแต่ละวันเกิดก็คงจะได้หยุดพักผ่อนนะคะอยู่กับบ้านกับช่องเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะนะเตือนกันนะก็คือดูแลตัวเองนะคะดูแลสุขภาพของตัวเอง กาดอย่าตกนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็อย่าประมาทในทุกเรื่องการทำนายดวงนะคะเป็นเพียงแนวทางนะเพื่อให้พี่น้องนำไปปรับใช้นะคะและก็ป้าหมอขอให้กำลังใจนะคะสำหรับ พี่น้องท่านไหนที่กำลังมีปัญหาไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของ นะคะ การเงินหรือการงานก็แล้วแต่นะคะหรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะทุกอย่างสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะเราต้องใจเย็นๆร่มๆแล้วก็มองปัญหานั้นนะคะเป็นเรื่องปกติ และ สิ่งสำคัญเมื่อเกิดปัญหาเราก็จะต้องแก้มันและอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะนะ เราจะต้องมีความหวังนะคะ เหมือนบอกว่านะคำคำหนึ่งนะคะบอกว่า ไม่ปล่อยให้ โอกาสและความหวังนั้นแม้แต่เพียงเล็กน้อย ปล่อยข้ามไปนะคะก็จะคว้ามันมาให้ติด คำกล่าวนี้นะคะเป็นคำกล่าวของ เล่าปี่นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ป้าหมอก็อยากจะให้ คำกล่าวนี้นะคะ ให้พี่น้องนำไปปฏิบัตินั่นเองค่ะพี่น้องค่ะโอเคนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันเนาะ ว่าจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะในวันพรุ่งนี้ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นไพ่ใบแรกขึ้นราชาถ้วยใบที่2 3ดาบ นะคะใบที่3 2ไม้เท้าใบที่4ไพ่ทักนะคะราชินีพระจันทร์นะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของบริวารนิดหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าสมมุติขอความช่วยเหลือใครเอาไว้ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องเผื่อใจทำใจนะคะถ้าสมมุติว่าขอความช่วยเหลือเรื่องของการเงินพี่น้องวันอาทิตย์ก็จะต้องวางแผน2วางแผนที่2ที่3รองรับไว้เลยเพราะว่าดูว่าจะ ผิดหวังนะคะถ้าไม่ผิดหวังไม่เป็นไรถ้าเราวางแผนเอาไว้นะอันนี้นะสำรองเอาไว้เลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ส่วนในเรื่องการงานก็ยังคงมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุน ยังคงมีลูกค้าทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะเข้ามาที่จะซื้อสินค้าของเราหรือ นะคะอุดหนุนสินค้าของเรานั่นเองนะคะแต่ป้าหมอคิดว่าไพ่ทักดีนะคะสำหรับราชินีพระจันทร์ พี่น้องวันอาทิตย์นั้นยังคงมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์มีไอเดียเจ๋งๆนะคะแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นป้าหมอคิดว่าจัดการได้ค่ะในวันพรุ่งนี้โอเคค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะใบแรก1ไม้เท้าค่ะใบที่2นะคะ9ดาบใบที่3นะคะ The Hierophant ใบที่4นะคะ สำหรับใบที่4นั้นนะคะก็จะเป็น The Death ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ย ก่อนหน้านี้ นะมีการเริ่มต้น กิจการใหม่นะสำหรับบางท่านหรือทำงานใหม่สำหรับบางท่านนะคะอาจจะมีโครงการขยับขยายในส่วนของกิจการการงานเนาะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแต่ว่ามีความรู้สึกว่าวิตกกังวลอยู่นะคะสำหรับ9ดาบ นะสำหรับ9ดาบขึ้นนั้นเนี่ย1เรื่องสุขภาพต้องระมัดระวัง2เรื่องของความวิตกกังวลวิตกจริตนะคะและก็มีสิ่งอะไรที่ไม่เข้าใจตัวเองว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเราวิตกจริตนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะฉะนั้นแล้วตรงนี้สมาธิสำคัญนะคะ อย่าคิดล่วงหน้าอย่าคิดย้อนหลังเนาะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดไพ่ยังมีใบดีอยู่นะก็คือ The Hierophant นะคะยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะยังคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เข้าข้างเราช่วยเหลือเรานะคะอย่างนี้ขอพรได้พรอยู่ส่วนที่จะต้องระมัดระวังนะคะก็คือเรื่องสุขภาพเนาะ อันนี้ก็คือมีโอกาสนะคะในเรื่องของโรคเก่ากำเริบภูมิแพ้หรือไม่ก็โรคกระเพาะอาหารอักเสบลำไส้ได้ด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะ ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษค่ะเนาะเอาอย่างนี้กันค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารใบแรก ก็จะเป็น7ดาบนะคะใบที่2เป็น นะคะ The Lover ใบที่3 8ดาบนะคะและก็ใบที่4ก็จะเป็น8ไม้เท้าสำหรับพี่น้องวันอังคารขึ้นในลักษณะแบบนี้ป้าหมอว่าไม่โอเค ยังคงมี1เรื่อง2เรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือรับภาระแบกภาระนะคะเขาเรียกว่าในลักษณะของรับผิดชอบคนเดียวโดยไม่บอกใครนะฉะนั้นขึ้นมาบอกว่า ควรที่จะปรึกษาคนรักคนในครอบครัว เพื่อขอความช่วยเหลือไม่อย่างนั้นเราจะรับดาบเอาไว้คนเดียวนะคะมืดแปดด้านแกะไม่ได้อย่างนี้เลยนะคะและก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะเอ็นข้อกระดูกไม่ค่อยโอเคและก็ไพ่ทักนะถือว่าดีในเรื่องของการงานเนาะมันก็จะมีในลักษณะของการเคลื่อนตัวไปในทางที่ดีเป็นลำดับนะคะไม่ได้ว่าจะลงอย่างนี้นะฉะนั้นในส่วนของกิจการการงานก็ยังคงดีอยู่สำหรับพี่น้องวันอังคารค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันใบแรกก็จะเป็น เด็กถือเหรียญ ใบที่2เด็กถือถ้วยนะคะใบที่3นะ9ถ้วยนะคะใบที่4นะคะราชาไม้เท้าสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นป้าหมอว่าดีนะคะก็คือเรายังคงมีเม็ดเงินเข้ามาหาเงินเก่งนะคะเจรจาเก่งนะคะแล้วก็ใจดีนะมีความรักความเมตตานี่อย่างนี้นะคะและในบางท่านก็ยังคงรอโอกาสดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานกิจการการเงินรอโอกาสเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์รอสถานการณ์ให้มันคลี่คลายแล้วจะขยับขยายเนาะและไพ่ทักก็ดีค่ะเนาะสำหรับราชาไม้เท้าความหมายก็คือยังคงที่จะมีโปรเจกต์งานมีไอเดียดีๆที่เกิดขึ้นในหัวของเรานะคะ ที่จะทำให้ดีขึ้นในกิจการของตัวเองนะคะหรือในส่วนของครอบครัวนะคะที่จะเป็นตัวนำทัพนี่ว่าอย่างนั้นนะคะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันถือว่าดีนะคะในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ ใบแรกก็จะเป็นราชินีไม้เท้าใบที่2 7ไม้เท้า ใบที่3นะคะ เด็กถือดาบใบที่4ใบที่4ก็จะเป็น5เหรียญสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะยังคงที่จะเหนื่อยหนักนะคะในส่วนของการงานในส่วนของภาระนะคะและก็มีปัญหาอุปสรรคนะคะทีเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้นี่ไพ่บอกว่าคุณจะต้อง มุ่งมั่นตั้งใจและก็อดทนนะคะและก็ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะถ้าใจร้อนเราก็จะเหนื่อยว่าอย่างนั้นนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับเด็กถือดาบนั้นก็คือเรื่องของอารมณ์เป็นหลักในวันพรุ่งนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์และก็มีความรู้สึกว่า เหนื่อยทำงานหนักเงินเข้ามาไม่พอใช้นะคะรายรับกับรายจ่ายไม่ balance กันหรือไม่สมดุลนะมีความรู้สึกว่าฝืดจังนะคะและจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน นะคะอย่างด่วนๆประมาณนี้แล้วก็ใจร้อนนะคะแล้วก็ตึงเครียดฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องปรับที่ตัวเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเอาอย่างนั้นกันนะคะยังไงแล้วก็ต้องใจเย็นๆร่มๆนะคะประเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะเราทำงานนะทุกวันทุกวันทุกวันเราก็จะรอดนะคะในทุกเรื่องนั่นแหละค่ะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยใบแรกขึ้น4ดาบใบที่2 9เหรียญ ใบที่3นะคะสตริงใบที่4 6ไม้เท้าพี่น้องวันพฤหัสบดีดีนะคะก่อนหน้านี้ก็หยุดนิ่งนะคะในทุกเรื่องหรือไม่สบายนะคะในวันพรุ่งนี้ดีขึ้นใครรอเงินอยู่ก็จะได้เงินการเงินดีขึ้นนะคะแล้วก็ยังคงทำงานนะคะลุยๆหนักๆรับผิดชอบนะคะด้วย เป็น คนเดียวว่าอย่างนั้นนะคะและก็ไพ่ทักใครรอข่าวเรื่องอะไรก็จะได้ข่าวดีนะรอลูกค้าก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีก็มีโอกาสเริ่มต้นกิจการใหม่นะคะหรือกิจการของตัวเองที่หยุดไปนานแล้วก็เริ่มใหม่แล้วแล้วก็ดูว่าท่าทีว่าจะดีขึ้นนะคะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้น6ดาบนะคะ แล้วก็อัศวินไม้เท้า และก็3ถ้วยนะคะและก็นะ8เหรียญ พี่น้องวันศุกร์ก็ดีค่ะดูว่าจะเหนื่อยเนาะเดินทางทำมาหากินติดต่อเจรจาแก้ปัญหา นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีพลังเนาะไม่ได้ว่าจะทดท้อสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ แล้วก็3ถ้วยมี1เรื่อง2เรื่องให้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะเป็นเรื่องดีๆนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะและก็ไพ่ทักดีมากการเงินช่วงขาขึ้นนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะสัมมาอาชีพเก็บหอมรอมริบพี่น้องวันศุกร์ ก็จะก้าวหน้านะคะมั่นคงในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์ใบแรกก็จะเป็น เด็กถือไม้เท้าใบที่2นะคะ The Chariot ใบที่3ค่ะ2ถ้วย ใบที่4นะคะ The Magician พี่น้องวันเสาร์ทำนายโดยรวมบอกว่านะคะดีมากเนาะก็คือดีในเรื่องของบริวารดีในเรื่องของผู้สนับสนุนดีในเรื่องของกัลยาณมิตรดีในเรื่องของลูกค้านะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีออเดอร์เข้ามานะคะมีคนสนับสนุนเรามีคนช่วยเหลือเรานะคะการงานดีและก็ The Magician สิ่งที่คิด ถ้าสมมติได้ลงมือทำพี่น้องวันเสาร์ก็จะประสบความสำเร็จตามแผนที่กำหนดเอาไว้นะคะ ฉะนั้นแล้วเมื่อคิดแล้วลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนั่นเองค่ะ พี่น้องวันเสาร์ทำนายแค่นี้นะคะ เอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะนะ สวัสดีค่ะ